เอาพี่น้องมามื้อนี้ กินส้ม กินส้ม ส้มหมากแซวกับส้มหมากม่วง มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ส้มหมากแซว หมากแซวดิบนะ กับม่วง เอ้า เอ้า น้องจิ๋ม มาแม่ มากินนำกันนี่ น้องจิ๋ม มาแต่ไสเดี๋ยวนี้นะ มา มา กินหมากแซวนำกันมา
อะไรคะ หมากแซวดิบอะไรคะ เพิ่งมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมาชวนคุณพี่ไปเที่ยวงานสักหน่อยนะคะ อะไร หมากแซวดิบอร่อยไหมเนี่ย ว้าว โอ้ย ก็น่ากินอยู่นะคะ แต่จะไม่เจ็บท้องเลยค่ะ หนูกลัวเจ็บท้องนะคะ ก็ดูแล้วน่าอร่อยอยู่นะคะ
มา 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 อร่อยด้วยกันนี่ ดูดิ น่ากินมากๆ เลยนี่ ใส่พริกด้วยนะนี่ อร่อย เผ็ดๆ ด้วย เที่ยวงานไหน งานวัดหรืองานอะไร อร่อย มา มา มากินด้วยกัน อร่อยเลย
จะดีนะคะ ไปเที่ยวงานจะไม่ปวดท้องนะคะ ก็น่าสนค่ะ เดี๋ยวลองไปชิมนะคะ เดี๋ยวน้องลองไปชิมดู น่าอร่อยอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชิม เดี๋ยวขอชิมดูหน่อยนะคะ ว่าแซ่บบ่ แซ่บบ่ ชิมไปก่อนนะคะ ก็อร่อยค่ะ ออกเปรี้ยวๆ ฝาดๆ นิดนึงนะ หมากแซว มะม่วง กินไม่ได้ มันเผ็ด เฮ้ย มันไม่เจ็บท้องเลยเราไปเที่ยวอะ แต่ไม่เจ็บท้องเลยก็คือ
อร่อยนะเว้ย แซ่บเลย ดู ดู อร่อยมาก แซวก็เปรี้ยว อร่อย เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย อร่อยมากเลย ภาพที่คมชัดมีคุณภาพ เสียงต้องชัด ภาพต้องชัด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร